ก็สำหรับน้องคนแรกนะครับ เป็นที่สามารถจะทำ GAT ได้เต็ม 150 คนแรกคือจะเป็นน้องเจษฎาพรนะครับ เจริญพานิชสิรินะครับ ก็จะได้รับรางวัลเป็น The New iPad มูลค่า 23,500 บาทนะครับ แล้วก็จะมีทั้งเสื้อของ GAT แล้วก็มีปากกาให้กับน้องดินสอให้กับน้องๆไว้เป็นที่ระลึกนะครับ
พี่อยากได้เลย โอเคโอเคตบมือให้น้องๆหน่อย
มีเทคนิคอะไรบ้างที่ทำให้เต็มเร็วที่สุด
อ๋อก็ อ่านทำความเข้าใจแล้วก็ทำเทคนิคชมวิวอะค่ะ
อ๋อนี่ขนาดทางทำชมวิวทันเลยเหรอ ขนาดทำเร็วมากเลยนะแล้วมีวิธีทำไงให้เร็วขึ้นอีก
ก็ ทำ mind map ไปตามเนื้อหาก็คือ อ่านไปเรื่อยๆแล้วก็ทำความเข้าใจรอบแรกก่อนแล้วก็เขียน
อืม
mind map มาตามที่ เขียนตัวอักษรแล้วก็เครื่องหมายหน้าคำ ที่เป็นแบบทำให้หรือว่ายับยั้งหรือว่าเป็นองค์ประกอบ
อืม ครับแล้วเทคนิคอะไรของพี่ที่นอกจากชมวิวแล้วมีใช้เทคนิคอะไรเพิ่มเติมปะ
ก็มีพวกตัวแม่ตัวลูกอะค่ะ
ตัวแม่ตัวลูกใช่ป่ะ
ค่ะ
ก็ต้องใจเย็นๆค่ะค่อยๆทำไปเรื่อยๆค่ะอ่านโจทย์ช้าๆค่ะไม่ต้องรีบมากเพราะว่าถ้ารีบเกินไปก็จะทำให้เราลืมจุดที่สำคัญๆไปได้ก็อาจจะทำให้พลาดแล้วก็เสียคะแนนไปได้ค่ะแล้วก็ต้องรอบคอบอะค่ะคือสมมุติเราตอบคำตอบไปเสร็จทั้งหมดแล้วเนี่ยก็จะต้องมานั่งเช็กอีกทีหนึ่งว่าเราตอบตรงไหนผิดไปบ้างหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะขอบคุณพี่เต๋อมากๆค่ะที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ค่ะแล้วก็อยากให้จัดต่อไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็ส่วนหนึ่งที่ได้เต็มนี่ก็เป็นเพราะว่าเทคนิคของพี่เต๋อด้วยค่ะก็ขอบคุณมากค่ะ
ครับสำหรับข้อสอบ GAT นะครับ มันก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่นำมาคิดคะแนน ถ้าเกิดเราได้คะแนนในส่วนนี้มาก เราก็อาจจะมีโอกาสที่เราจะติด ในมหาลัย มากยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะก่อนอื่นเลยก็คือเราจะต้องอ่านให้ละเอียดค่ะอ่านได้ทุกตัวอักษรก็ยิ่งดีเลยเพราะว่า แบบบางทีมันจะมี keyword ตัวหนาอะค่ะที่แบบเอาไว้ใช้คำตอบแต่บางทีเขาจะไม่ได้พิมพ์ตัวหนาเอาไว้ให้อะค่ะแล้วมัน คือมันจะเอามาตอบได้อะค่ะ แล้วก็หาคำเชื่อมดูคำเชื่อมดีๆค่ะว่าตัวไหนยับยั้งหรือว่าตัวไหนทำให้เกิดหรือว่า ทำให้ลดลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอให้ทำจัดเชื่อมโยงให้ได้เต็ม150ทุกคนครับผมให้ได้คณะดีๆให้ได้คณะ มหาวิทยาลัยที่สมดังตั้งใจครับผม